ก็เอ่อ ก็ถือว่าเราคือจริงๆอะอย่างอย่างช่องเจ็ดก็เป็นบ้านใช่ไหมคะที่เราอยู่แบบมาสิบว้ายล่วง
ของแรงจริง
ของแรงมาก
ของแรงจริง
ฐิสาวันนี้หนูยังไงลูกก้าวขาไหนออกมา
ก็แล้ว
นั่นน่ะสิหนูก็ว่าอยู่ โอเคเอาใหม่
อ่ะ
ค่ะมีไลฟ์ด้วยใช่ไหมประเด็น
มาเป็นอิสระแล้ว ไม่มันออกไปแล้วปิดไม่ได้ด้วย
อ๋อโอเคค่ะ
มาเป็นอิสระอิสระแล้วเป็นไงบ้างครับมันสะดวกสบาย
ก็ ก็จริงๆก็ช่องเจ็ดก็เป็นบ้านที่อยู่มานานแล้วก็เรารู้สึกว่าสบายใจทุกครั้งที่แบบว่าเออมีบ้านอยู่แต่ว่าพอเป็นฟรีแลนซ์แล้วมันก็รู้สึกว่า challenge มากขึ้นแล้วก็ได้มาเจออะไรที่แบบว่าทีมใหม่ๆหรืออะไรที่หลากหลายค่ะก็ ก็ยังตื่นเต้นกับทุกๆงานที่ทำอยู่เลยค่ะ
เหมือนหลายคนก็ได้เห็นเราแบบหลากหลายบทบาทเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
มีบทบาทในที่แบบว่า challenge กับกับตัวเองบ้าง
จริงก็หลายอย่างนะคะที่ที่ไม่ได้ทำอย่างเอ่อรายการที่ไปออกมาก็อย่างแฟนๆก็จะได้เห็นแบบอะไรในรายการที่ไปออกมากขึ้นเพราะว่าก็จะได้เห็นแบบรายการวาไรวาไรตี้หรือได้เห็นเราทำอะไรหลากหลายหลากหลายมากขึ้นแล้วก็จะมีแบบว่าพิธีกรหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะตอนเนี้ยค่ะ
ที่สามหมดสัญญานานยังหรือว่าที่ไปออกรายการรถไฟก็คือเพิ่งหมดสัญญาเลย
อ๋อจริงหมดนานแล้วค่ะหมดตั้งแต่สิ้นปีที่แล้ว
อ๋อหมดนานแล้ว อ๋อก็เกือบหกเดือนแล้วใช่ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เพียงแต่ว่าเอ่อ ก่อนพอพอหมดสัญญาปุ๊บแล้วก็เราก็ยังมีละครที่ on air กับทางช่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เกียรติทางช่องด้วย
อืม คนก็เลยแบบเข้าใจคิดว่ายังมีอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆก็เอ่อพอเราคุยกับผู้ใหญ่แบบด้วยดีจบกันด้วยดีค่ะแล้วก็แล้วก็เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วค่ะแล้วก็ พอรู้สึกว่าเออมันยังมีละครกับทางช่องที่ยัง on air อยู่ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้เกียรติทางช่องก่อนให้แบบทำงานของช่องให้เรียบร้อยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยออกมา
แฟนๆหลายคนก็แบบอยากเห็นฐิสาแบบอีกอีกลุคอื่นที่แบบว่าไม่เรียบร้อยเพราะว่า
ค่ะ
การวางตัวของฐิสาใน
ในช่อง
ในช่องวัน
เป็นสายวายสายเรียบร้อย
จะเป็นจะแบบเรียบร้อยตลอดทุกคนชื่นชมในความวางตัวของฐิสา
ค่ะ ก็อาจจะเป็นภาพของละครเนาะที่ได้เล่นที่ได้เล่นแบบที่ผ่านๆมาเพราะว่าส่วนมากก็จะมีละครดราม่าติดต่อกันเยอะมากแล้วก็ จะเป็นผู้ถูกกระทำมากกว่าผู้กระทำใช่ไหมก็แฟนๆก็อาจจะติดภาพตรงนั้นแต่ว่า
เออ
ก็ตอนนี้ก็ยินดีที่จะรับ ทุกๆงานค่ะก็ลองเข้ามาติดต่อแล้วเข้าเข้ามาคุยกันได้อยู่แล้ว
เราตอนนี้มีงานอะไรติดต่อมายังครับละครอะไรอย่างเงี้ยมี
ก็อาจจะมีคุยบ้างค่ะแต่ว่าก็ยังยังไม่ได้แบบลงตัวอะไรค่ะใช่แต่ว่าหลักๆตอนนี้ก็เป็นแบบว่าที่หลายๆคนเห็นก็รายการหรือว่างานต่างๆที่แบบออกมาอยู่ค่ะ
หรือว่าที่สายยังแบบขอเลือกบทที่มันดูน่าสนใจก่อนก็เลยยังไม่เลือกที่จะรับลงกับช่องไหนอะไรอย่างงี้ป่ะ
อาจจะมีการพูดคุยกันในหลายๆอย่างด้วยค่ะเพราะว่าละครเรื่องหนึ่งมันค่อนข้างใช้แบบ มันมีหลายขั้นตอนเนาะ
เหมือนล่าสุดก็ไปร่วมงานกับทางช่องวันที่ออกอ่างานกาล่า
อาค่ะละครเวที
อ่า ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่เรื่องแบบผลงานไหมคะ
เอาจริงๆวันนั้นคนเยอะมากยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้เจอหรือว่าพูดคุยจริงจังเลยค่ะ
กันได้พาเห็นกันบอกว่าจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับผู้ใหญ่ในวันที่สัมภาษณ์คู่เนอะก็สรุปก็คือดูละครเวทีอย่างเดียวก็คือกลับเลยใช่ไหม
ยังยัง ใช่ค่ะใช่แค่แค่วันนั้นก็
เออ
ทั้งเชื่อคือคิดว่าผู้ใหญ่ทางช่องน่าจะแบบค่อนข้างยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าวันนั้นคือเอ่อทางทางช่องก็รับแขกแล้วก็ คือคนเยอะมากจริงๆในงานนั้นนะคะเราก็เลยยังไม่กล้ารบกวนเท่าไหร่
อย่างตัวกันกันเองเขาแบบมีชวนอะไรเราไหมเนี่ย
ไม่มีมีแค่ถามคร่าวๆแหละค่ะว่าแบบฟรีแลนซ์แล้วเหรอแล้วก็รับงานยังไงได้บ้างแค่นั้นเองค่ะเราก็แบบว่าใครจ้างก็ไปหมด
ตอนนี้พอมาเป็นอิสระแล้วมันทุกสิ่งทุกอย่างเราแบบตัดสินใจได้เองแบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับสำหรับตัวอิสระเอง
ก็ใช่ค่ะใช่
แล้วตัวกันเองแบบช่วยหางานอย่างที่เมื่อกี้บอกว่ามาถามเรื่องสัญญาเนอะว่าหมดแล้วสามารถรับงานนั้นเขามีแบบเขาเรียกว่าแนะนำงานมาให้อย่างงานคู่อย่างวันนี้ก็ต้องไปออกงานคู่อีกใช่ปะ
ค่ะ อ๋อไม่แต่อันนี้เป็นของพี่เออยู่แล้วค่ะด้วยด้วยความที่เหมือนเหมือนพี่เอก็ ก็เป็นคน
เป็นพี่ที่ปลุกปั้น
ใช่เป็นใช่เป็นพี่เป็นพี่ที่ปลุกปั้นเรามาด้วยตั้งแต่แรกเราก็แบบว่าเหมือนสบายใจแล้วก็เต็มใจที่จะไปช่วยงานพี่เออยู่แล้วค่ะ
พอได้งานออกงานคู่กันครั้งแรกได้สัมภาษณ์คู่กันครั้งแรกมีงานคู่ติดต่อมาเยอะไหมครับที่สาย
ยังยังมั้งคะแต่ใช่ใช่ค่ะแต่ยินดีออกได้ใช่ค่ะจ้างได้ค่ะ
ยังไม่มีแต่ยินดีออกด้วยกัน เออที่สาแต่ว่า feedback มันก็ดีเหมือนกันสำหรับคู่เพื่อนสนิทของเราอะไรอย่างเงี้ยเราเห็น
อืม ค่ะ
feedback จากแฟนๆไหม
จริงๆก็ต้องขอบคุณแหละเนาะแฟนๆที่ที่แบบว่าเอ็นดูคู่เราค่ะเพราะว่า ตั้งแต่แรกแล้วที่ที่ที่ได้แบบว่าคุยกับเขาเพราะไม่ไม่คิดว่าจะแบบมีคนจำได้ขนาดนี้ <laughs> ไม่ไม่คิดว่าจะมีคนบอกว่าเออดีใจไปกับคู่เราด้วยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณที่แบบต้อนรับอบอุ่นมาก
อย่างตัวเขาเองเขาก็บอกว่าแบบปลดล็อกเรื่องในอดีตทำอนาคตต่อไปให้ดีที่สุดตัวเราเองรู้สึกว่าปลดล็อกบ้างไหมแบบการออกงานคู่กันสัมภาษณ์คู่กันในวันนั้นมันทำให้เราตัวเองแบบปลดล็อกแบบในการแบบเจอกันคุยกันมากขึ้นไหม
อืม คือจริงๆฐิสาว่ามัน มันเป็นเวลาที่ผ่านมานานมากแล้วนะคะที่แบบว่าเออไม่ได้เจอหรือไม่ได้คุยกันแล้วก็ คือ ที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ยังหวังดีกับเขาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นกำลังใจให้เขาแบบห่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันค่ะแต่ว่าพอได้มาเจอกันเราก็เออก็เห็นเขาแบบเติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีใจกับเขาด้วยแล้วก็เราก็แบบว่าเออสบายใจที่เห็นเขาเป็นแบบนี้ด้วย
ช่วงนี้กลับมาคุยกันบ่อยขึ้นไหมฐิสาหลังจากไปออกรายการหลังจากไปออกงานคู่อย่างเงี้ยเรากลับมัน มีการทักทายกันอยู่ตลอดเวลาไหม
ก็อาจจะคือได้ได้คุยกันบ้างค่ะได้คุยกันบ้าง
เหมือนหลังจากรอบกาล่าเราก็ลงรูปคู่ไปแล้วเขาก็มาแซวว่าแบบภาพมันเบลออะไรประมาณเนี้ยแล้วแฟนคลับก็แบบเหมือนจีบกันอีกรอบ
อืม ไม่ ไม่ใช่คือจริงๆอ่ะเราอ่ะจะถ่ายรูปของเรา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบ feel แบบแฟชั่นนิดนึงค่ะ
อืม
ประมาณนั้นแล้วก็
แล้วเขาก็มาแซว
ค่ะอะไรนะคะ
เขาก็มาแซว
ไม่มีคนมา
แต่
เรา
แซวเมื่อวันรับแขกไหมวันรับเกิด
ว่า เขาลงรูปก่อนเราไงประเด็นแต่คือจริงๆอ่ะเราเป็นรูปของเรา
เออ มีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมเพราะว่าแฟนๆก็ลุ้นกับคำพูดนี้แหละเนอะว่าจะแบบกลับมา
อืม
สานสัมพันธ์กันเหมือนเดิมหรือเรียกได้ว่า return อะไรอย่างเงี้ย
โหคือยังไม่ยังไม่อยากให้ทุกคนแบบ รีบหรือว่าคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าด้วยความที่มันไม่ได้เจอกันมานานแล้วก็เราก็
คาดหวังเหรอ
ก็คือมันเป็นสิ่งที่แบบหวังดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ ก็คือสบายใจทุกอย่าง
หลายคนก็เพิ่งรู้หลังจากที่ฐิสาพูดในรายการว่า
ค่ะ
ตั้งแต่เลิกกับเขามาเลิกกับกันมาในอดีตฐิสาไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย ไม่มีแฟนอีก
เอ่อ อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้น
official หรือว่าอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีคุยบ้าง
มีคนคุยบ้างเหรอ
ใช่ก็มีคุยบ้างคือแหม
เออก็สวยขนาดนี้เนาะก็เข้าใจอยู่
<laughs> มันก็มีคนมามาคุยคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ
แล้วตอนนี้มีคนคุยไหมล่ะ
ไปต่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างงี้มาแหละ
คนเขาก็เลยเชียร์ว่าหรือว่ากันเนี่ยแหละจะเป็นคู่แท้ของเราก็วนกลับมาโคจรมาเจอกัน
แหม feel แบบอะไร
เหรอ
<laughs> เอ๊ะ ไม่ไม่ก็อย่างที่บอกไปคือไม่อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้สึกว่ากดดันหรือคาดหวัง
คาดหวัง
แล้วก็ไม่ต้องแบบรีบขนาดนั้นนะคะฐิสาคิดว่าพอกลับมาเจอกันแล้วมันเป็นแบบเวอร์ชันเนี้ยมันก็เป็นเออความความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนกันนะ
ครับแต่มันก็มีอีกหนึ่งเสียงที่เขากลัวว่าเราจะกลับไป
ค่ะ
return ก็เลยมีการคอมเมนต์บอกให้เราหนีไปเพราะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้รู้สึกยังไงกับคนที่แบบว่าเขากลัวแบบเป็นห่วงเรา
ค่ะ อืม ค่ะ เออก็ขอบคุณทุกความเป็นห่วงค่ะแล้วก็รู้สึกว่า คือเรื่องคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยมันโอ๊ยจะพังอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
มันใกล้มือเกิน
<laughs> เธอต้องออกห่าง
คือเรื่อง
ไม่เธอไม่ต้องหันมามองพี่หันมาตรงนี้ก็ได้
อ๋อเรื่องคอมเมนต์น่ะมันมันทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอแหละมันมันก็มีทั้งคนที่แบบว่า
เออ
ชอบแล้วก็คนไม่ชอบในทุกๆเรื่องอยู่แล้วค่ะฐิสาคิดว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ
ไม่อยากแซวเขาไหมครับเพราะว่าหลายๆคอมเมนต์จะค่อนข้างไปในแง่ลบที่แบบ
บอกว่าเรา
ไม่อยากให้เออบอกว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีเรามีแอบถามเขาไหมว่าเป็นอย่างที่
อืม อุ๊ยเราเราไม่กล้าแซวอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่แต่ฝั่งนู้นเขาจะเครียดหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม แต่ว่าจริงๆก็ ก็อย่างที่บอกไปคืออยากให้ทุกคนแบบสบายๆกันดีกว่า
แต่ว่าส่วนตัวเรายืนยันได้ไหมว่าตอนที่อันนั้นในอดีตอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นตามที่หลายๆคนตีความ
ค่ะ
ช่วงนั้นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับ
แหม
เออที่ที่
เรา
หรือว่าตอนนี้เราไม่รู้
ค่ะ
ไม่กล้าการันตีใคร
ไม่มันก็ คือมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไปดีกว่าค่ะใช่แล้วก็โฟกัสอยู่กับปัจจุบันดีกว่า
แล้วแล้วปัจจุบันตอนนี้มีหนุ่มคุยไหมครับ หรือว่ามีการคุยคนเดียวหรือว่ามีหลายๆคน
โอ้โห ทุกวันนี้คือ ถามพี่ตองสิ คืออยากทำแต่งานอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่า อ๋อ
อ่ะตอนนี้ฝากงานหน่อยค่ะฐิสามีงานอะไรบ้าง
ใช่ ค่ะ <chuckles>
อ๋อ
เออไฟไฟเริ่มไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเคโอเคเอาฝากแล้วกัน
ค่ะ ฝากงานก็เอ่อตอนนี้ก็มีรายการหรือว่า คือพอเป็นฟรีแลนซ์แล้วดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากแบบว่าเอ่อพี่ๆจ้างหนูได้แล้วกันค่ะ <chuckles> ก็รับงานทุกอย่างนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ
นะคะ
ไฟแบบ
ไฟมันวุบ
ติดติดดับดับ